ซื้อเข้ามาพี่น้องงามงาม อืม แซ่บแซ่บ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้องมื้อสิพามากินตำบักถั่วกุ้งสุกจ้ะพี่น้องจ๋า นี่พี่น้องกุ้งโตใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง มา มาแซ่บนำกันจ้ะพี่น้อง ตำแล้วมาใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อืม มื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องจ๋า นั่งกินอยู่ทุ่งนาเลยพี่น้อง อืม ใส่ผักขางามๆมานำพี่น้องจ๋ามึง เออเอ้ยอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีคัก เลยได้มานั่ง อยู่ข้างทุ่งนาจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บ อืม ใส่เส้นข้าวปุ้นมานำพี่น้องจ๋า อืม อืมบรรยากาศดีค่ะพี่น้อง อืม อืม ผักกระจองงามๆจ้ะพี่น้องจ๋า ซื้อเข้ามาพี่น้องงามงาม อืม อืม แซ่บๆ อืม นัวคักพี่น้องจ๋า อืมอืม ใส่เส้นข้าวปุ้นมานำ ได้ทุนมาแจ่วนำพี่น้อง แซ่บๆ เสียงก็จะบอกกัน อืม อืม นัวค่ะ อืม อืม ขนาดมาถ่ายอยู่ทุ่งนาพี่น้องไก่ก็ยังนำมา อืม อืม เม็ดผักกระเสือกำลังออก แซ่บ บ่ได้เอาเส้นข้าวปุ้นมาหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า